ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้น ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะผมไปดูหลังบ้านมา ยังไม่กดติดตามกันเยอะมาก ขอบคุณครับ คุณอาจจะเคยได้ยิน เรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของนางเงือกที่ถูกพบเจอในทะเลต่างประเทศ ซึ่งผมก็ได้เคยทำคลิปไปแล้ว แต่ใครจะรู้ว่าในประเทศไทยจะมีตำนานนางเงือกเหมือนกัน แต่ที่สำคัญพบในคลองน้ำจืด นางเงือกแห่งคลองบางกอกน้อย คลองบางกอกน้อย เริ่มตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยาทางเหนือของสถานีรถไฟธนบุรี ไหลขึ้นไปบรรจบคลองชักพระ หรือคลองบางขุนศรี และคลองลัดบางกรวย ตรงข้ามวัดสุวรรณคีรี มีความกว้าง สี่สิบ เมตร และยาว สามจุดสาม กิโลเมตร ตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผู้คนในสมัยก่อน ก็คือรุ่นปู่ย่าตายายของเรา ได้เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ ที่มีการเล่าถึงการพบนางเงือก ตลอดลำคลองบางกอกน้อย ซึ่งมีหลายจุดที่มีการบอกเล่ากัน ว่ามีการพบนางเงือก เช่น ที่ท่าเรือสถานีรถไฟบางกอกน้อย และบางช่วงของลำคลอง หรือกระทั่งตามแพที่ชาวบ้านทำไว้ จากคำบอกเล่าของคนที่เคยเห็นว่า เงือกตามแม่น้ำในบ้านเราจะมีรูปร่างแบบคน หากแต่ตัวจะเล็กกว่านิดหน่อย ท่อนล่างเป็นปลา ที่สำคัญคือจะมีกลิ่นคาวแรงมาก เพราะตามตัวจะเต็มไปด้วยเมือก ราวกับสัตว์น้ำชนิดหนึ่งเลยทีเดียว ที่แน่ๆ นางเงือกจากที่เขาเล่ากันนั้น จะไม่ทำร้ายใคร ออกจะกลัวคนซะอีก แต่เงือกในบ้านเราเป็นเรื่องเล่าที่ดูน่ากลัวและหวาดเสียว ของบรรดาเด็กๆที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำไป แม้ไม่เคยเจอด้วยตาตัวเอง แต่ก็จะถูกผู้ใหญ่เล่ากอกหู จนพาหลอนและไม่กล้าลงไปเล่นน้ำ ถ้าหากไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ครั้งหนึ่งก็เคยมีคนเล่าว่า เคยมีชาวประมงจับเงือกได้ เนื่องจากติดอวนมา และเอามาฝากไว้ที่วัดแห่งหนึ่ง ก็ยังเคยมีคนพูดถึง แต่เรื่องราวที่เป็นตำนาน ที่มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า มีอยู่คืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนหงาย พระจันทร์เต็มดวง ที่แพยายหนอม เป็นแพขายยาไทย และรับกวาดคอเด็กเล็ก ประจำคลองบางกอกน้อย ซึ่งมีบ้านทรงไทยตั้งอยู่บนแพนั้น คนสมัยก่อนจะอาศัยอยู่กันบนแพนี้ คืนนั้นมีเสียงแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่หน้าแพ เป็นเสียงหัวเราะ พูดคุยด้วยเสียงที่เล็กๆ ไม่ค่อยคุ้นหู เป็นเสียงที่มีความรื่นเริง ทำให้ยายหนอมตื่นขึ้นมาดู ว่าเสียงริมแพหน้าบ้านคือเสียงอะไร จากที่นอนอยู่ก็ลุกขึ้นมานั่ง และเพ่งมองไปข้างหน้า สิ่งที่เห็นทำให้ยายหนอมตกใจแทบช็อกแกเห็นเป็นผู้หญิงที่ท่อนบนเป็นคนแต่ท่อนล่างเป็นเหมือนปลาซึ่งก็คือนางเงือกแกว่าเท่าที่ดูเป็นหญิงสาวสวยผมยาวกำลังใช้มือยันแพขึ้นจากน้ำมาคว้ากระจกส่องหน้าแล้วนั่งส่องตัวเองอยู่ถัดไปข้างๆนั้นก็ยังมีเงือกอีกสองตัวที่กำลังขึ้นจากน้ำเช่นกันเป็นเงือกตัวพ่อกับแม่ขึ้นมานั่งบนแพหางที่เป็นปลาก็พัดโบกน้ำทำให้มีเสียงดังเป็นจังหวะเสียงเหมือนปลาตัวใหญ่ๆว่ายฮุบเหยื่อที่อยู่บนผิวน้ำยังไงอย่างนั้นภาพที่เห็นนั้นเล่นเอายายหนอมกลัวจนแทบสิ้นสติปากก็ร้องไม่ออกตกตะลึงว่าเงือกมาอยู่บนแพนี้ได้ยังไงเคยได้ยินแต่เรื่องเล่าแต่ภาพที่อยู่ตรงหน้ากลับเกิดขึ้นจริงกับตัวเองแต่พอรวบรวมความกล้าได้ก็ลุกขึ้นยืนปากตะโกนถามด้วยความตกใจว่าใครมาเล่นน้ำหน้าบ้านฉันน่ะเมื่อเงือกได้ยินก็ต่างหันหน้ามาทางเสียงยายหนอมด้วยท่าทีตกใจเช่นกันยายหนอมเล่าต่อว่าตาเงือกเป็นสีแดงประกายตัวเป็นมันสักพักมันก็กระโดดจากแพลงไปเสียงดังน้ำกระจายเปียกขึ้นมาบนแพไปทั่วก่อนที่อีกสองตัวจะว่ายหนีออกตามๆกันไปและเห็นหัวเงือกทั้งสามไปผุบๆโผล่ๆอีกทีก็ตรงไปทางวัดสุวรรณคีรีหรือวัดขี้เหล็กตรงปากแม่น้ำสามแพร่งเหตุการณ์วันนั้นเล่นเอายายหนอมทั้งกลัวและก็ตกใจจนถึงขั้นนอนไม่หลับเลยทั้งคืนพอรุ่งเช้าก็รีบตื่นมาดูที่แพหน้าบ้านตรงที่เห็นเงือกมาเล่นน้ำอยู่เมื่อคืนนี้และก็พบว่ามีกระจกที่นางเงือกลืมทิ้งไว้หล่นอยู่จึงได้เก็บเข้าบ้านมาพอวันต่อมายายหนอมก็เอากระจกไปวางคืนไว้ที่เดิมแต่รอบนี้นางเงือกก็ไม่กลับมาอีกเลยหายจากที่นั่นไปและไม่มีใครเคยพบเห็นอีกต่อไปส่วนกระจกนั้นลักษณะทำมาจากทองเหลืองสวยงามมากมีด้ามจับมีลวดลายที่งดงามเป็นสมบัติที่เงือกทิ้งไว้ให้ยายหนอมไว้ดูต่างหน้าจนเป็นเรื่องเล่ามาจนถึงทุกวันนี้เมื่อสักครู่ในตำนานมีการกล่าวถึงวัดสุวรรณคีรีซึ่งเรื่องเล่าและตำนานก็ได้ไปผูกโยงของท่าน้ำวัดแห่งนี้วัดสุวรรณคีรีหรือวัดขี้เหล็กเป็นวัดโบราณเก่าแก่สร้างในปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประมาณปีพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ซึ่งแน่นอนว่าย่อมมีตำนานและเรื่องเล่ามากมายเคยมีผู้พบเห็นวิญญาณมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายลอยคออยู่ในน้ำบริเวณท่าน้ำวัดแห่งนี้หรือตามที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผีพรายคนแถบนี้มีความเชื่อกันว่าหากคนแปลกหน้ามาลงเล่นน้ำแถวนี้ก็จะถูกผีพรายเล่นงานดึงให้จมน้ำเสียชีวิตไปเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนเพื่อที่ตัวเองจะได้ไปเกิดใหม่ รวมถึงความอาถรรพ์ที่ว่ามักพบศพผู้เสียชีวิตที่ลอยมาติดบริเวณที่ท่าน้ำวัดนี้บ่อยมากตามที่ปรากฏเป็นข่าวคึกโครมและชาวบ้านแถวนี้ยังบอกอีกว่าบริเวณท่าน้ำนี้เป็นทางสามแพร่งมีคลองชักพระมาบรรจบกันแถวนี้จึงเป็นแอ่งน้ำวนและมีความลึกมากก็ทำให้เพิ่มความลึกลับน่ากลัวเข้าไปอีกและก็มีผู้พบเห็นนางเงือกในบริเวณนี้เหมือนกันหรือว่านางเงือกที่พบเห็นกันก็คือผีพราย